วันแรกนะครับที่ได้กลับเข้ามาที่ซุ้มหลังคาเขียวนะครับผม มาดูภาพบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ก็จะมีชื่นใจแล้วก็ เจ้าบัวนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่รับชมอยู่ในขณะนี้ นี่ก็ ไม่ได้เห็นภาพบรรยากาศนานแล้วนะครับผม อยู่ที่ซุ้มหลังคาเขียวนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นชื่นใจนะครับผม นี่ชื่นใจ พบกับบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับผม ก็ประมาณเจ็ดโมงแล้วแหละ สวัสดี เอฟ ซี หนึ่งท่านนะครับ ที่รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศเก่าๆที่ผมเคยทำดูดูดูชื่นใจนะครับ ดูดู เชิญ นี่ก็จะมาหาเจ้าบัวบานนะครับผม นี่เจ้าบัวบาน น้องหลายมาแวว ใช่ครับผม มาแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ โอ้โห บินจากชื่นใจ ดูดูดู สวัสดีจ้าน้องหลาย สวัสดีครับ สวัสดีคุณ สันสนีนะครับผม สวัสดีจ้าคุณนุจรีนะครับ คุณใหม่นะครับ อริญญานะครับผม สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม มาทำงานแล้วตีน้องหลาย ครับ เมื่อเช้าก็ กวดมาแล้ว ดีจ้าบุญหลายคิดถึงเจ๊ไพไหมคิดถึงครับผม นู่นดูเจเจนะครับผม นี่ก็เป็นเจ้าบัวนะครับผม บัวบานนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นเจ๊ไพบูลย์เจเจนะครับ เจเจของเรานะครับนู่น นี่ครับเจเจของเรา นี่เจเจ นี่ครับเจเจ เจ๊ไพนะครับผม เจ๊ไพแล้วก็ บัวบาน หลังจากบัวบานก็เป็นชื่นใจนะครับผม บุญหลายสวัสดีจ้าเสือใช้แต่เช้าเลย ใช่ครับผม บัวนอนนอนนอน บัวไม่นอนนะผม นู่นบัวยืนอยู่ข้างหลัง สวัสดี เอฟ ซี ยี่สิบเอ็ด ท่านนะครับ ที่รับชมในขณะนี้ บุญหลายหน้าตาสดใสขึ้นนะคะ ขอบคุณครับ เจ๊บอกเอาหญ้ามาหน่อยหลาย เดี๋ยวผมหาหญ้าให้เจ๊ก่อน แล้วเอาสับปะรดให้เจ๊ก่อนนะครับผม นี่กองสับปะรด บุญหลายเคยเลี้ยง เลี้ยงเชือกไหน ผมก็ มีบัวบานแล้วก็เจ๊ไพนะครับผม แต่ก่อนมีบัวบานเจ๊ไพแล้วก็ชื่นใจนะครับ แต่ก่อนมีสามเชือกนะครับ สวัสดีจ้ามาเช้าเลยครับผม เดี๋ยวเอาสับปะรดไปให้เจเจเราก่อนนะ เจเรา นี่นะครับ เจเจ เจ๊ไพเราเองนะครับผม บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ เจ๊ นี่ครับเจ๊เจ๊ไพ สวัสดี เอฟ ซี ยี่สิบท่านนะครับ ที่รับชมใน ขณะนี้นะครับ อันนี้เป็นภาพ ช่วงบรรยากาศเช้าๆเนาะ ที่มาอยู่ซุ้มหลังคาเขียวนะครับ ก็จะมี บัวบานชื่นใจเจ๊ไพนะครับ ผมเพิ่งเอา สับปะรดให้เจ๊ไพนะครับผมดีใจเห็นบุญหลายสดชื่นครับผมสวัสดีครับน้องบุญหลายกลับมาแววดีใจจังครับ ขอบคุณครับ ดีใจบุญหลายกลับมาอยู่ที่ซุ้มแล้ว ที่เดิมคุ้นเคยครับผมบัวบานจะทำไหมเนาะ เราก็ไม่ไม่อยู่ใกล้ๆนะครับ เราไม่อยู่ใกล้บัวบานนะครับ เพราะว่าไม่มีเสืออยู่เราก็ไม่กล้าเข้าใกล้นะครับผม สวัสดีจ้าบุญหลาย สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผม นี่นะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆที่หมู่บ้านช้างนะครับผม เก็บบรรยากาศช่วงเช้าๆมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับผม บรรยากาศสดชื่นมากเลยนะครับผม สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับผม นี่กลับมาซุ้มเขียวแล้วนะครับ บรรยากาศสดชื่นนะครับผมตอนเช้าๆนี่ พามาดูช้างนะครับผม นี่ช้าง กลับมาภาพบรรยากาศ เก่าๆนะครับผม แต่ก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับ มีการพัฒนา อย่างรวดเร็วเลยนะครับผม บุญหลายกลับมาช่วยเจ๊อ้อนเลี้ยงน้องใบบัว ได้ครับผม ให้ผมทำอะไรผมก็ทำครับผม นี่นะครับ เก็บบรรยากาศ มาช่องบุญหลายแต่ฝากคิดถึงไข่ย้อยด้วยนะ ได้ครับผม ได้ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ พบกับบรรยากาศช่วงเช้าๆ นี่ครับ อันนั้นเชือกอีกเชือกหนึ่งเนาะ มีอีกเชือกหนึ่งนะครับผม นู่นอีกเชือกหนึ่ง เดี๋ยวผมพาไปเดินดูแปลงเกษตรการนะครับผม ดูช้างแล้วก็ต้องดู ดูรอบๆนะครับผม โอ้โห บุญหลายแก้มบักเสือหน่อย บักเสือมันเข้าห้องแล้วครับผม บักเสือเข้าห้องแล้ว นี่นะครับผม กลับมาไม่ทันไร เขาเปลี่ยนแปลงมากเลยนะผม มีการ ต่อเติม โอ้ ชื่น นี่นะครับบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ ดูช้างนะครับผม หลังจากที่ไม่ได้ มาอยู่นานนะครับ ตั้งแต่คุณพ่อ ตั้งแต่หมอไม่อยู่ป้าไม่เข้ามาดูบาบัวบาน เลยไปดูบัวบานช่องอื่นเอา อ๋อ ขอบคุณครับ เช้านี้ทำอะไรกินดีหลาย ผมว่าจะป่นเห็ดไคร้นะครับผม เห็ดตะไคร้นะครับผม ยังไม่ล้างเห็ดตะไคร้เลย เดี๋ยวก็จะไปล้างเห็ดตะไคร้ทำกับข้าวนะครับผม เมื่อเช้าเพิ่งซักผ้าเสร็จนะครับผม บัวลอย หลังจากที่เรา กลับไปนานนะผมจนเจ้าบัวลอยคิดถึงนะครับนี่เจ้าบัวลอย นี่ อันนี้ บัวหลงบัวตูมนะครับผมเจ้าบัวตูม คิดถึงนะครับคิดถึงคิดถึงมากเลยคิดถึงมากเลย นี่นะครับ เจ้าบัวตูมไม่เคยลืมนะครับผมมาทีไรกระโดด อ้อนทุกทีนะครับผมนี่ โดดอ้อน อ่าดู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 อ้อนแล้วอ้อนแล้ว ดูดูดูเจ้าบัวตูมกับบัวลอย บัวตูมบัวลอยคิดถึงมากเลยนะครับผมอ้วนตุ๊ปุ๊แล้วครับผมน่ารักน่าชังมากเลย นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศช่วงเช้าๆนะผม นี่หลังจากที่ไม่ได้มานานนะครับผมนานแสนนาน นี่นะครับ มีการพัฒนา น่าอยู่ยิ่งขึ้นนะผม นี่ อะไรบัวหลวงบัวตูม บัวลอยอันนี้บัวลอยนะผมเจ้าบัวลอยนะครับผม นี่เจ้าบัวลอย อันนั้น บัวตูมนะครับผมบัวตูมบัวลอย มาทีไรก็อ้อนทุกทีดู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 กระโดดอ้อนใส่แล้วดูดูดูนู่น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 คิดถึงเออเดี๋ยวเอาข้าวให้เดี๋ยวเอาข้าวให้กินนะลูก อืม เดี๋ยวไปดูต้นไม้นะครับผม ใครที่สนใจ ต้นกระบองเพชรแคคตัสก็สามารถทักเข้าไปที่ เฟซ เกษตรการได้นะครับผมช่องเกษตรการ สวัสดี เอฟ ซี สามสิบท่านนะครับพบกับบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับผม นี่นะครับ สวยงามมากนะครับผม เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจก็สามารถปักหมุด ปักหมุดไว้เลยนะผมปักหมุดไว้เลยเดี๋ยวเราก็จะ ไลฟ์สดนะครับผม นี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม นี่ใครที่ชอบ แคคตัสนะครับแล้วก็กระบองเพชรนะครับผม มี มีหลายสายพันธุ์นะผมสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
แม่พันธุ์
นี่นะครับเกษตรการนู้นเดี๋ยวนู้นครับ
สอง
เกษตรการเพาะต้นไม้เต็มบ้านเต็มเรือนเลยนะครับ โครงการเยอะเลยนะครับผมไอ้ที่เป็นถาดๆนั่นคือ ยังไงกัน
ถ้าไอ้แหนแดงเลี้ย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 งไว้ให้หอย
เลี้ยงแหนแดงนะครับผมเอาไว้เลี้ยงหอยนะครับผม มีหอยเล็กหอยใหญ่หอยน้อยหอยหวานหอยขมหอยสารพัดหอยนะครับผม
ในผมในผมใต้
อ่า นี่นะครับบรรยากาศ มีแต่ต้นสวยๆนะครับผม ปองเขากูอยู่ใส่ละกัน กูจะเขาปองไหนล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขาดเนี่ย
มันไม่ปองเขา
บ่เคยหรอก
ปองตัวไหนนี่นะ
ขาดหลายเถื่อเออ
ฝรั่งติดลูกยังคะอ๋อฝรั่งเป็น
ฝรั่งยังไม่ติดเลยครับ
ฝรั่งยังไม่ติด
ฝรั่งอยู่ไหน
ฝรั่งอยู่ไหนนะครับผม อยู่ไหนไม่รู้นะครับผม มันอยู่นะครับผม
ฝรั่งเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยปลูกครับอันนี้ก่อนนะ
ฝรั่งไปใส่
ฝรั่งปลูกท่านแล้ว
ฝรั่งปลูกยังไม่เสร็จนะครับ
ฝรั่งเอาไว้ก่อน
นี่นะครับ มาดู เกษตรการเขาปลูกอะไรบ้างนะครับผมต้นไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
อันนี้ไม่เอา
ฮะ
อันนี้มันได้แค่กัดพอดีว่ามัน มันงอกในฝักอ่ะก็เลยเหลือมาลงเลย
นี่นะ อันนี้เมล็ดแคตัสนะครับผม เกษตรการได้เพาะ
นี่ งอกในฝัก
ปลูกไว้นะครับผมมันงอกในฝักนะครับ นี่นะครับปลูกไว้เพื่อที่จะทำการขยายพันธุ์ จัดจำหน่ายให้กับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมที่สนใจ แคตัสต้นไม้
เบิ่งหอย
แล้วก็ต้นกระบองเพชรนะครับผมเกษตรการปลูกต้นไม้เยอะมากเลยนะครับ ปลูกไว้เพื่อจัดจำหน่ายให้กับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมอย่าลืมมาอุดหนุน เกษตรการด้วยนะครับ นี่นะครับผมสวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม
มีไรที่ที่ว่าเอามาจากบ้านมึงอ่ะ
นี่ ไหน อันนะ
เป็น
อันนี้เอามาจากบ้านผมนะครับนี่
คอนโดนางฟ้าเอามากราบอันนี้
นี่เอามาการ
ครับอ่าเขาเรียกว่าอะไรเรนโบว์
อันนี้เรนโบว์นะผมเรนโบว์เรนโบว์สวยๆยั่วๆนะครับผม
ละเอียด
ระวังแค่ตัดหายนะครับเดือเตือนแล้วกลางว่านพะนะอะไรนะ
ดูตรงฮีนะครับ
ช่องลุยดงฮีนะผมวันนี้ช่องลุยดงฮี ใช่ไหมใช่ลุยดงฮีไหมเนี่ย น่าจะใช่แหละ เจ้าของช่องเจ้าของช่องลุยดงฮีมารับชม
ครับ
แปลงแคตัสของเกษตรการนะผม วันนี้ว่าจะติดกล้องตั้งกล้องไว้นะครับผมกลัว กลัวกลางวานจะมาขโมย <laughs> ต้นแคตัสนะครับผมเกษตรการจะเอามุ้งมานอนกลางไว้ ไม่ให้คลาดสายตานะผม รักยิ่งกว่าลูกนะครับผม
พูดนะ
<laughs>
ขอเยอะเลยครับ
นี่นะครับสวยๆยั่วๆครับผม นี่
แต่ว่าของเอฟซีที่ฝากมาขอเขามีเลย นี่เกสร
ใส่ นี่ออกดอกแล้วนะครับเอฟซี
เดี๋ยวผสมดอก
นี่ สวยงามมากเลยนะครับ นี่ออกดอกแล้ว นี่สวยไหม สวยนะผมดอกดอกชมพู
โอ้ยกูผสมมา
เกษตรการก็จะทำการ ผสมเกสรนะครับ
มัน
อืม ออกดอกแล้วก็เป็นฝักเนาะ
ใช่เอาดอกแล้วเป็นฝัก
นี่นะครับเกษตรการ
เราก็ทำการผสมเกสร
นี่นะครับผสมเกสรสวยๆโซ่โซ่ ซอโซ่ สิริรัตน์นางฟ้ายาพิษสวยๆครับผมสวยๆครับผม ตอที่เอามากราฟเรียกชื่อต้นตออะไรคะ
ตอสามเหลี่ยมครับ ก็จะมีตอสามเหลี่ยมแล้วก็แก้วมังกรนะครับ
ตอสามเหลี่ยมแล้วก็ตอแก้วมังกร อันนี้ตอมาจากบ้านผมนะครับผม
เป็นนางฟ้า
ที่บ้านคุณแม่ปลูกไว้นะครับผมเกษตรการเห็นก็เลยเอามาเป็นต้นตอ ไว้ทำการขยายพันธุ์
ฟ้า
แคตัสนะครับผม นี่นะครับคือการผสมเกสรนะครับผม อืม
มัน มัน มันมันไม่มีคู่ผสมนะครับ เพราะว่า คู่ผสมยังยังไม่ออกดอกนะครับ
อืม เอามามาผสมบ่
เอาคลิป ไหนต้นไหนวะโอ้นี่ผสมต้นนี้
อืม นี่ครับคือการผสมเกสรต้นกระบองเพชรนะครับผม แคตัสนะครับผม นี่นะครับวิธีการผสมผสมเกสร
ดอกนี้ แต่ว่าฟักพวกนี้ติดมาเลยเดี๋ยว
ฟักติดแล้วบ่
ติดละ
ก็พร้อมที่จะเอาไปปลูกแล้วแต่
บอต้องรอมันแก่นะ
บ่
ถ้าเกิดว่าแก่เป็นสีสีแดงก็จะเป็นเอ่อ แบบนี้ นี่ฝักแบบนี้
อ๋อนี่ อันนี้ฝักที่แก่แล้วนะครับผม
แก่แล้วรอเก็บได้เลย
อันนี้ นี่นะครับ สวยๆเลย วันนี้พามาดู ต้นกระบองเพชรสวนของเกษตรการเองนะครับผม นู่นเขาปลูก ปลูกเยอะมากเลยนะผม สวยๆนะผม มี มีต้นอะไรนะ อันนี้คืออย่างกัน
มะพร้าวทะเลทราย
อันนี้มะพร้าวทะเลทรายนะผม สวยๆนะครับผม ยั่วๆนะครับผม สวยๆแผลเป็น
มันเอาหางเดียว
หายบอกเลย เผลอ อ๋อ กลางว่านบอกเผลอเป็นหายกัน กลางว่านบอกเผลอเป็นหายเลย
มามา
บอกเลยพะนะ บ่บอกดอกกะไอ้กลางว่าน สงกรานต์บอก เสียวกล่องติดไว้ว่า
มาเลยมาเลยครับมาเลยถ่ายคลิปครับ
สงกรานต์บอกว่ามาเลยครับ มาเลยครับ ช่องลุยดงฮีนะผม ช่องลุยดงฮี แม่นบอกผม สวัสดี เอฟ ซี สามสิบ ท่านนะครับ ที่รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับผมช่วงบรรยากาศเช้าๆ มาชมดูแปลง ของเกษตรการนะครับ ผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ ผม นี่ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลย เกษตรการก็มีการเพาะต้นไม้นะครับ ผม ก็มีการเลี้ยงหอยเลี้ยง แหนแดงนะครับ นี่นะครับผม อันนี้บ่อเลี้ยงแหนแดงนะครับผมเอาไว้ให้กับ หอยนะครับผม เป็นอาหารของหอย นี่ครับ เลี้ยงไว้
ที่นะครับโอเคครับผม
หอยเชอรี่นะครับผม นี่นะครับไข่ไข่หอยนะครับผม นี่ไข่หอย อันนี้ไข่หอยเชอรี่นะครับ อันนี้ไข่หอยยังกัน
อันนี้ถุงใต้
อันนี้หอยหอยโข่งใต้นะครับ น้องการเคยกราฟโอพันเทียมไหมกราฟยากไหม การเคยเคยกราฟบ่
เอาอันนี้
โอพันเทียนไหม เกษตรการยังไม่เคยนะผม เนี่ยครับเป็นบ่อหอยนะผม นี่เขาก็ได้ขยายขยายทำบ่อหอยนะครับผม นี่ เลี้ยงหอยไว้จัดจำหน่ายให้กับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจก็สามารถทักเข้าไปที่เพจเพจนั้นก็เหรอ
โบบานเลยก็ได้ครับ
หรือทักไปที่เพจบัวบาน เอฟ ซี ได้นะครับผม ตอนนี้หอยกำลังจะสงสัยหอยนอนอยู่นะครับผม ช่วงนี้หอยยังไม่ตื่นนะครับก็บอกไปนะครับ
ไม่รู้
ภาพบรรยากาศก็ไม่ได้นาน หอยนอน <laughs> หอยนอนใช่ครับ หอยนอน ถ้าบรรยากาศดีหอยก็จะนอนนะครับผม
หอยช่วงนี้เออใช่ช่วงนี้หอยนอนนะครับ
ช่วงนี้หอยนอนนะครับผมวันช่วงนี้หอยหอยนอนพักผ่อนนะครับ นี่บรรยากาศมันได้นะครับ หอยก็เลยนอน ตอนคืนหอยไม่นอนนะครับผม หอยชอบวิ่งเล่นนะครับผม
ไม่ขึ้นมาจะออกหากิน
ใช่กลางคืนหอยหอยจะออกหากินตอนกลางคืนนะครับ นี่นะครับผมบ่อเลี้ยงหอยของเกษตรการนะครับ นี่เลี้ยงหอยเลี้ยงปลานะครับผม เพื่อจัดจำหน่ายนะครับผม รอการ
ขึ้นไปต้องฟ้า
นี่เนาะอันนี้ก็ไข่หอยอย่าง
มันคงใต้
นี่ครับก็จะเป็นปุ๋ยจุลินทรีย์สำหรับพืชนะครับผม
ก็ไม่เกี่ยวเลยของผู้แสง
อันนี้ไข่หอยเอียงกว่านั้น
หอยโขงใต้
อันนี้หอยโข่งใต้นะครับผม ไข่หอยโข่งใต้นะครับผม
หอยโขงใต้
รอ
ลอกไอ้ฟัก
รอรอฟักนะครับผม รอในการลงบ่อนะครับ
หอยเรียนหอยโขงใต้ยังไง
นั่นนะครับ เยอะมากนะครับผม ครับผม อันนี้ก็จะสายๆแล้วเนาะ ผมก็ขอตัวไปอาบน้ำทำงานก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์
สวัสดีกัน
กดแชร์ แล้วก็กดเป็นกำลังใจให้กับช่องบุหลายมาแววด้วยนะครับ แล้วก็ช่องการเกษตรนะครับผม สวัสดีครับ